ทุกคนล้วนมีอาชีพในฝัน ถ้าความฝันของคุณคือการเป็นครู ไม่ว่าจะเป็นครูประถมวัย ครูประถมศึกษา หรือครูมัธยมศึกษา เรามีทุกหลักสูตรให้คุณได้ศึกษาเรียนรู้ มีสื่อและนวัตกรรมที่หลากหลาย รองรับการพัฒนานักศึกษาสู่การเป็นครูมืออาชีพ
เพราะโอกาสทางการศึกษาคือหนทางสู่อนาคต มาเปลี่ยนความถนัดให้กลายเป็นอาชีพ เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นจริง
ที่นี่
ที่นี่ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม แหล่งบ่มเพาะครูแห่งภาคอีสาน ถิ่นฐานแห่งการพัฒนาครู การดำเนินงานที่สนับสนุนการเข้าสู่มาตรฐานสากล
แหล่งผลิตครูนวัตกรสังคม เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างสร้างสรรค์และยั่งยืน เรามีหลักสูตรที่เข้มข้น ทันสมัย และมีการปรับให้เข้ากับยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา สอนด้วยเนื้อหาที่กว้างขวาง ครอบคลุมในหลายสายอาชีพ
ครูสารคาม ครูคุณค่าสารคน เราผลิตบัณฑิตที่ดี เก่ง และมีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่มาตรฐานวิชาชีพ มีเทคโนโลยีการสอนที่ทันสมัย พร้อมรองรับนวัตกรรมการสอนใหม่ๆในอนาคต อีกทั้งมีคณะอาจารย์ผู้มากด้วยประสบการณ์ พร้อมที่จะคอยช่วยเหลือ และให้คำแนะนำกับนักศึกษาทุกคน
เป็นองค์กรต้นแบบด้านการผลิตบัณฑิต และพัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษาตามมาตรฐานวิชาชีพ เพื่อพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน มีระบบรุ่นพี่ รุ่นน้อง คอยดูแล ช่วยเหลือ และให้คำแนะนำดั่งครอบครัว
ไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมาย ความถนัด ความฝัน หรือ passion อะไร เราเปลี่ยนให้กลายเป็นจริงได้
มาเรียนหลักสูตรแห่งอนาคต เพื่อสร้างครูสู่ยุคอนาคต
คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม